ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จังหวัดมหาสารคามนะคะก็มีการทบทวนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติค่ะ
ครับที่ห้องประชุม 211 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับนายเมธีสุพรรณฝ่ายนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับก็เป็นประธานในการประชุมทบทวนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามครั้งที่ 1/2559 นะครับเพื่อทบทวนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้สอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติพ.ศ. 2558 และมีความเหมาะสมกับการปฏิบัติตามบริบทของพื้นที่
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็บอกว่าจังหวัดได้ดำเนินการตามแนวทางการทบทวน แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพุทธศักราช 2558 โดยพิจารณาจากความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อประชาชน รวมทั้งพิจารณาจากตารางวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงจากสาธารณภัย ทั้งนี้แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม ได้นำกรอบแนวคิดและการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยประกอบไปด้วย การมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย การบูรณาการจัดการในภาวะฉุกเฉิน การเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูอย่างยั่งยืน การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย ซึ่งอาศัยการบูรณาการจากทุกภาคส่วน โดยมีคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นกลไกสำคัญของประเทศในการกำกับดูแลยุทธศาสตร์ด้านต่างๆ ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ
โอ้มีการจำลองมีการสาธิตเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ค่ะ